ตัวอยู่พารากอนหางปลาอยู่รังสิตหรอไม่ได้ป่ะวินวินหวัดดีวินวินหายไปไหนมาเดี๋ยวเถอะไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยนะทานข้าวยัง บอลเรากินข้าวตอนกี่โมงสี่โมงเย็นหรอบ่ายสาม กินข้าวตอนบ่ายสามกว่า ตอนนี้หกโมงนะมาทุกวัน ไม่เชื่อค่ะแม่ชุดลาตีเกาะอกผ้าไหมสี shocking pink หางปลายาวแล้วโบใหญ่ๆแล้วก็ยาวเลยเธอปักเลื่อมจะยุยระยะอ่ะโอเคมั้ยพรุ่งนี้เพชรกี่โมงประมาณแปดโมงครึ่งอะค่ะประมาณแปดโมงครึ่ง เพชรก็น่าจะถึงประมาณแปดเพราะว่าวันนี้แม่แม่ชี่อยู่ที่โรงแรมเพชรเลยไม่ต้องไปเช้ามากเพราะว่าแม่ชี่ควบคุมการผลิตอยู่ที่โรงแรมนั่นจ๊ะ บินมาไหมคะ คืออะไรบินบินมาไหมคะอยู่ไหนอะเพชรใส่ชุดสีอะไรยังหาไม่ได้เลยเอาจริงกะก็ใส่สูทสีสีปกติสีฟ้าสี อ๋อรู้แล้วใส่สูทสีครีมก็ได้เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่สูทสีครีมเพชรใส่สูทสีใส่สูทสีครีมก็ได้ ครีมก็โอเคนะ เนี่ยเข้ากองที่ไหนคะโรงแรมจ้ะโรงแรมโรงแรมเจอกันโรงแรมเลยวาวามาแล้วใช่ไหม นาวีนีวาเพชรวินาถ่าย lookbook แล้วเหรอคะไม่บอกสิไปถามลูกสาวลูกสาวไลฟ์ถามสิวินาถ่าย lookbook แล้วหรือยังวาวามาแล้ว วาวาพี่เอสได้ไลฟ์ได้แป๊บเดียวเดี๋ยวอาจจะมากลางคืนเพราะพี่เอสมีประชุม งานส่วนตัวนิดนึงนะเพราะว่ามัวแต่ทำงานลูกสาวเมื่อวานอยู่กับลูกเมื่อวานอยู่กับลูกสาวเธอตั้งแต่บ่ายสามถึงสามทุ่มอ่ะไม่ได้ทำงานตัวเองเลยนะเออ นะ แล้วนี่ก็ไปเขาใหญ่ไปทำงานของตัวเองมานิดนึงกระดุมทองสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกระดุมทองจ้า ตื่นเต้นตื่นเต้นแต่ละพรุ่งนี้เขาจะมาเก้าโมงเช้าเธอว่าคนจะแต่งตัวกันยังไงอ่ะเดาสิตื่นเต้นไหมคะพี่เอจะเข้ากองแล้ว ไม่ตื่นเต้นแล้วตอนนี้เพราะว่ามีความพร้อมระดับหนึ่งแล้ว <laughs> แอบพร้อมนิดนึงไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวหาว่าโมเอาว่ามันก็ มันก็หลายๆอารมณ์แหละหนึ่งอยากให้มันไปวันที่ยี่สิบสามเลยอะไรเงี้ย ก็ก็เป็นไปได้เนี่ยเพชรไปไหมคะ กองไลฟ์อุกองไลฟ์อยู่แล้วกองไลฟ์อยู่แล้วเธอกองไลฟ์อยู่แล้วเธอนะไลฟ์อยู่แล้วมิลานโนมาแล้วพี่เอสมาภูเก็ตด้วยไหม กำลังดูอยู่ว่าจะสลับกับแม่ชีไปกันไหมเช่นพี่ไปสี่วันแม่ชีไปสี่วันกำลังดูอยู่ไปยาวโห นี่กันเหล่าเซเลอร์มูนกับดราก้อนบอลจะไปเชียร์วีนาเลิศส่งของขวัญบานสักพักช่วงเย็นมีดินเนอร์ใช่ไหมคะใช่ทำไมรู้ล่ะใครบอก มาบูไฮเขาก็ต้องมีกินข้าวดินเนอร์สิอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม นะ เชิญกัน ลุกเข้ากองปัวไหมคะถามลูกสาวเธอสิถามลูกสาวเธอไปถามทีมถามไซริเขาคุยมาตามอะไรฉันล่ะ ฉันเป็น General Manager ผู้นำประชุมเฉยๆอะไรเงี้ยจริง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 จำกัดสีไหมคะพรุ่งนี้ไม่น่าจะจำกัดนะไม่ได้ยินว่าจำกัดเท่าที่ยินจากพี่แบงค์นะทราบจิตใจวีนาตอนนี้เป็นไงคะกินอิ่มนอนหลับสบายดีอยากกินทุเรียนหลังจากมงแล้วจ้าโอเคพรุ่งนี้ติดตาม TikTok Official นะถามจนกว่าพี่เอสจะหลุดเอาว่าพี่เอสเห็นเห็นแล้วอึ้งไหม คือจริงๆแล้วอะ อุ้ยไม่เอาเดี๋ยวหลุดพอแล้วผ่าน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 เห็นไหมถามจนเกือบจะหลุดเลยเนี่ยนิสัยจริงๆเลยพวกนี้นิสัยจริงเลยเห็นไหมเห็นไหมถามจนเกือบจะหลุดเลยเอาว่าวันนี้วิดีโอดีไหมอ่ะวิดีโอดีไหมเธอเวลาวิดีโอดีอะไรดีเธอชมทีมงานเขาบ้างดีเขาได้มีกำลังใจฉันน่ะไม่ได้เกี่ยวกับวิดีโอหรอกถูกป่ะแม่ฟีนเขาก็ช่วยคิดทีมตัดต่อเขาก็ดีพี่แบงก์ก็พาไปถ่ายอะไรเงี้ยอู้รอติงกันอย่างเดียวพออะไรผิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รอติงกันอย่างเดียวแต่พอพอทำดีเนี่ยไม่ชมเลยไปชมทีมงานเขาบ้างไม่ต้องมาชมฉันฉันไม่เกี่ยวกับวิดีโอเข้าใจใช่ป่ะถ่ายก่อนเข้ากองนะ ไปชมเขาบ้างเธอเขาจะอุ้ยแม่เก่งแม่เก่งมากพี่แบงค์เก่งมากทีมตัดต่อมาเราต้องชมถูกป่ะไม่ใช่รอติโอ้ยใส่รองเท้าผิดข้างหนึ่งติกันจังเลยเพชรลืมตาก่อนจะถ่ายเห็นไหม เพชรลืมตาก่อนจะได้เห็นเมม ตาตีเหรอ เห็นเบื้องหลังเพชรยิงคุมวีนาที่สวนเฮ้ยเห็นด้วยเหรอ มีด้วยเหรอใครเอามาลง โอ้ยความลับแตกเลยเห็นไหมอืม พรุ่งนี้วีนาใส่สีอะไรคะทีมสาวดีเก่งชมนุ่นชมพี่แบงค์ชม แม่ฟีนนุ่นไม่ต้องชมพี่เพชรไม่ไม่ไม่ นะไม่ ไม่ได้เกี่ยวอะไรเพชรไปส่งวีนาเข้ากองไหมคะเราควรไปไหมเธอว่าเราควรไปไหมบอกเพชรหน่อยเร็วแต่อู้คนดูเยอะต้องสามร้อยกว่าคนแน่ อืมปรับปลื้ม พายุ พระอาทิตย์อิทธิฤทธิ์วีนาพายุพระอาทิตย์อิทธิฤทธิ์วีนาหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง พี่ดีควรไปส่งค่ะไปค่ะไปทั้งสี่คนแหละพี่แม่ฟินแม่ชีป่าเจควรไปอย่างมากค่ะเป็นกว่ากำลังใจ บางระจันบางระเธอฉันปรึกษาหน่อยเธอว่าวันที่ห้าใส่ชุดไทยไปรับบัตรฟรีกับวีนาเนี่ยเธอต้องใส่ชุดอะไรฉันอยากไปเอาบัตรฟรีฉันบอกลูกฉันนะเธอว่าฉันควรจะใส่ชุดอะไรดีฉันกล่าวว่าฉันจะใส่ชุดพระนเรศแบบแม่ทัพแบบพระนเรศวรดีไหมเธอดีมะ ดีมะ ชุดได้ไข่วาวาไปเลยวาวาเธอไปเลยบล็อกวาวาก่อนแบบนึง หน้าตาทั้งใจไข่หัวโก๊กเงี้ยตลกปะ ตลกเนาะอะไรเงี้ยเออใส่ชุดอะไรอ่ะฉันต้องใส่ชุดไทยนะไม่อยากใส่เท่ๆเพราะรู้สึกว่าบุคลิกตัวเองเท่อยู่แล้วอะอยากไม่อยากใส่อะไรที่มันดูดีเพราะว่ามันเราเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเนาะเราก็ดูดีอยู่แล้วอะชุดไทยจักรีสบายยาว ชุดกูมาเธอเอาจริงๆเธอว่าฉันควรจะใส่อะไรที่มันจะแบบ มันดูแล้วแบบดูครีเอทีฟดูแล้วแบบสมองเราดูแบบเราฉลาดอะอะไรเงี้ยเออเธอกุมารทองไปแล้วฉันเจอพี่ณวัฒน์ฉันจะทำไงอะเธอใจฉันหวัดดียังไงฮะเธอเอาน้ำแดงไหมฉันด้วยเปล่าเออชุดออเจ้าอู้ชุดพี่หมื่นฉันใส่เลยเหมือนอบตเลยนะเธอยายเพชรใส่ชุดของปุกลุงบางระจันชุดสยามไอราเธอช่วยดูหน้าด้วยเอาแบบว่า เอาแบบ เสนอนิดนึงดิเอาแบบที่มันเป็นไปได้ใส่แล้วมันโอเคระดับหนึ่งอะ นะคือหน้าฉันเนี่ยมันบ้านนอกอะเธอฉันใส่ฉันยอมรับว่าฉันอาจจะไปเลยก็ได้โอ้ชุดปุกลุกใครจะใส่ได้สะพายแรงแบบนั้นเธอใครจะมาตัดให้ป่ะลายสกอต ชุดไทยเธอไม่แบบเสนอแบบเออไทยเป็นแบบ อ๋อแบบให้มันดูภูมิฐานกิจสมัย <laughs> นี่ฉันปรึกษาอะไรพวกเธอไม่ได้นะพวกเธอไร้สาระมากเลยอะให้ช่วยคิดเนี่ยไม่สามารถพี่แต่ <laughs> เธอเอาแบบว่าคิดว่าเออพี่เอสใส่สูทสิข้างล่างเป็นจุงกระเบนอะไรเงี้ยเออแบบพี่เอสใส่ดูนะพี่เอสส่งสยามไปแล้ว <laughs> พี่มีนะไม่รู้มันพังไปหรือยังที่ร้านมีนะนุกบิ๊กไปเอาเร็วราชปะแตน พุงป่องอ่ะราชปะแตนอ่ะอยากใส่ชุดเนี่ยเดี๋ยว search ให้ดูก่อนแป๊บนึง อยากใส่ชุดพระนเรศวรนะแล้วก็ใครใครที่มันพูดมากก็ใช้มีด อย่างเงี้ยเลยอ่ะเออ ยิ่งโกรธหลายๆคนอยู่ด้วยอะไรเงี้ยถือดาบไปด้วยดีป่ะ อืมวิ น้องๆมาอีกมากำลังมีใครกำลังจะมาถึงมั้ยเดี๋ยวเพจจะได้ลงจากไลฟ์ นะ
อืม
นะ เพจอยาก ชุดองครักษ์พิทักษ์วีนา ชุดไทยประยุกต์ ไม่ได้นะงานนี้เราต้องใส่ชุดไทยแบบด้านในวันนี้แบบต้องสู้กับแข่งกับด้อมวีนาวีนาวือหน่อยนะด้อมนาวีเพชรไปไหนมาไปเขาใหญ่มาฟ้าห้าเพิ่งจะกลับถึงไม่เกินครึ่งชั่วโมงดูเล่บอลลมเสียมากวันนี้เธอเป็นการดูเล่บอลที่รู้สึกแบบ อึดอัดมากเลยอะอึดอัดไม่รู้ไทยเล่นอะไรแบบอึดอัดมากอินมากแบบ ดูเล่บอลแล้วกินไม่เข้าขายไม่ออกเลยอะ เพียรชิดเป้าสเปรย์ไม่รู้เหมือนกัน นอนบนรถนะผมมาเลยฟู ไม่แพ้หรอกแต่มันแบบ เธอว่ามันดูแบบมันชนะแบบเรารู้สึกเราแบบ มันไม่สนุกอ่ะไม่ไหววันนี้เกิดอะไรขึ้นแล้วเฟิร์นตบติดบล็อกก็ตบไม่ตายทุกลูกส่งเฟิร์นร้อยลูกได้ประมาณแบบ โอ้โหแบบ ไม่เข้าใจเลยอ่ะ โอเคให้กำลังใจกระดาษต่อไปเราก็บ่นตามภาษากองเชียร์เนาะ โอเคเธอเดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่พอดีเขารอประชุมอยู่ฉันดันขึ้นไลฟ์ขัดจังหวะเล่นแบบอึดอัดใช่อึดอัดมากเลยเธออึดอัดแบบเอาจริงถึงชนะมันแอบไม่สนุกอะคือรูปแบบการเล่นของไทยมันสุขจะมีบอลแทรกคือแบบเราต้องอยู่กันคืนนี้เพราะพรุ่งนี้เราต้องเข้ากองแล้วถูกไหมถูกไหมนะอืม